การกระทำของรัฐบาลไทยที่ไม่ปกป้องแผ่นดินไทย ของเจ้าหน้าที่ทางการไทยระดับสูงที่ชื่อว่านายกรองนายกกระทรวงการต่างประเทศและว่าการกลาโหม
ค่ะ
กระทำการ โดยการกระทำการที่มีลักษณะให้เสียแผ่นดินให้สูญเสียอำนาจอธิปไตยให้สูญเสียกับอำนาจทางศาล
ค่ะ
ทางการยุติธรรมการกระทำนี้เป็นการกระทำที่เสียหายมากร้ายแรงมาก การกระทำนี้มันเป็นกบฏ
ค่ะ
เป็นการกระทำที่ผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยเรื่องความมั่นคง ภายนอกประเทศ
ค่ะ
เปิดดูประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
มาตราหนึ่งหนึ่งเก้าและมาตราหนึ่งสองศูนย์
ค่ะวันนี้เราน่าจะไม่ทันนะคะอาจารย์การุณค่ะเหลือเหลืออีกประมาณสามนาที
โอ้เลย โอ้โห
ค่ะทิ้งไว้สักนิดนึงเกริ่นสักนิดนึงค่ะอาจารย์การุณค่ะ
การกระทำครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการกบฏ
ค่ะ
การกระทำที่เป็นกบฏนี่แหละครับ แต่ผู้คนเหล่านี้ เป็นการปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติ
ค่ะ
ที่จะช่วยเหลือคนไทยตามสิทธิคนไทย ตามหน้าที่ของอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลตามอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีตามอำนาจหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงตามอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
แต่เขากลับ ละเว้นการปฏิบัติและมีการปฏิบัติที่มิชอบ
ค่ะ
และการปฏิบัติที่มิชอบนี้มันเป็นการปฏิบัติที่เป็นกบฏ และการปฏิบัติที่ไม่ชอบนี้ละเว้นนี้มันทำให้พี่น้องเราเจ็ดคนได้รับความเสียหายต้องตกระกำลำบากในศาลกัมพูชาในเรือนจำปรีสอ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับ แน่นอน อำนาจฟ้อง ของผู้เสียหายเจ็ดคน
ค่ะ
วีระราตรีด้วยกันตาม
ค่ะ
อำนาจฟ้องนั้น ในข้อหากบฏในข้อหาความมั่นคงภายนอกราชอาณาจักร
ค่ะ
ตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งเก้าและหนึ่งสองศูนย์นั้น
หนึ่งสองศูนย์
อำนาจฟ้องอันนี้ ตามวิธีพิจารณาความอาญาของไทย
ค่ะ
ก็จะถูก วินิจฉัยตามแบบระบบศาลไทยคือไม่มีอำนาจฟ้องไม่เป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
เพราะผู้เสียหายต้องเป็นรัฐ
หมดเวลา
ผู้เสียหายโอ้เสียดาย
ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมจริงๆนะคะแต่ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ค่ะทิ้งเอาไว้ให้ท่านผู้ชมติดตามวันศุกร์หน้านะคะในเรื่องของผิด
ครับ
ประมวลกฎหมายอาญานะคะผิดกฎหมายว่างั้นง่ายๆ
ครับ ครับครับ
กฎหมายอาญาแต่ว่าผิดมาตราไหน
อ่า
นอกเหนือจากหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสองศูนย์ค่ะจะต้องมาติดตามในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์นะคะและอาจารย์การุณสายงามต้องขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ติดตามเราแล้วก็ติดตามรายการสู้เพื่อบ้านเมืองได้ทุกวันนะคะรวมถึงวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะก็ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาร่วมรายการนะคะสองท่านเช่นเคยค่ะ
อ่า
เภสัชกรสุวัสดิ์ สินสุวงศ์และอดีตสววรินทร์เทียมจรัสค่ะส่วนวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ